สวัสดีครับ เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับ ก็เป็นรายการ ปลามีฝันนะครับ รายการนี้นะครับผมก็จะนำปลานะครับในสต็อกของผมนะครับ หรือว่า ปลาที่ขายลูกค้าไปแล้วนะครับ เป็นปลาที่มีฝันนะครับ มีอนาคตนะครับ เป็น example นะครับ เพื่อที่ให้ คนทั่วไปได้ดูนะว่า พัฒนาการหรือว่าอะไรอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ยกปลามีฝันตัวแรกนะของ EP 1 นะเป็น ตัวนี้ครับก็ ตันโจซันเก้นะครับจาก Sakai Fish Farm นะครับ ก็เป็นปลาประมูลนะครับจาก Sakai Auction นะครับ ก็เรามาดูรูปกันนะครับ เป็นปลาประมูลนะครับจาก Sakai Auction นะครับตัวนี้เมื่อ เดือน 10 นะครับที่ผ่านมานะครับเป็น first auction ของปีนี้นะครับสำหรับซากายนะปี 2021 นะครับ ถามว่าทำไมต้องประมูลปลานะทำไมซื้อไม่ได้นะครับ ในฟาร์มใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นซากายโมโมโตโร่เดนิชินะครับ ปลาที่ดีมากๆของเขานะครับบางทีเขา กำหนดราคาไม่ถูกนะครับแล้วก็ลูกค้าเยอะมากนะความต้องการสูงนะครับก็เลย ให้ลูกค้ากำหนดราคากันเองนะครับมันก็คือเหตุผลว่าทำไม breeder ใหญ่ๆนะครับ ถึงนำปลามาประมูลนะครับแล้วก็ราคาส่วนใหญ่นะครับก็จะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ปลาก็คุณภาพสูงเช่นกันนะครับ สำหรับตันโจซันเก้ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดูที่ รูปก่อนเลยนะครับ พอเราเห็นเนี่ย รู้สึกว่า เป็นปลาที่ดูสวยเข้าใจง่ายนะครับ มีรูปร่างนะครับที่ล่ำแล้วอ้วนแล้วนะครับ มีหัวตันโจนะครับซาโกะที่กลมนะครับ พอดูรูปเนี่ยดูเลยว่าสวยนะครับแล้วก็ดำเนี่ยมีทั่วตัวให้เห็นนะครับ ไซส์ดีนะครับ55 เซนนิไซ female นะครับ เป็น offspring of Lily นะครับแม่ชื่อ Lily นะครับ ผมก็เอารูปแม่เขามาให้ดูนะครับก็เป็น นี่ครับหน้าตาของลิลลี่นะครับ จะสังเกตได้นะว่า ตัวแม่เขานะเป็นโคอากุนะครับ ถามว่าทำไม แม่เป็นโคอากุนะครับลูกออกมามีซันเก้นะครับหรือว่าตันโจซันเก้นะครับ เพราะว่า จะเห็นได้ว่า male parents เขานะครับใช้ซันเก้ด้วยนะครับก็มีสิทธิ์ลูกออกมาก็จะเป็น ซันเก้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ body ที่ดีนะครับสำหรับโคอากุมานะครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับคล้ายๆการศึกษาหน่อยนะครับดูแม่เขานะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ลูกมาจะประมาณไหนนะครับ ก็พอผมเห็น รูปนะครับ ก็ตอนตัดสินใจจะประมูลเข้าสต็อกนะครับ เราก็ต้องไปเช็คคลิปนะครับ เพื่อที่จะดูนะว่าปลาตัวจริงเป็นยังไงนะครับ พอเราดูรูปแล้วมันน่าสนใจนะครับ ปลาตัวนี้ก็เลยดูคลิปนะครับ ปรากฏว่า สวยกว่ารูปอีกนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ตอนนี้ครับคลิปนี้เป็นคลิปจาก Sakai Auction นะครับ body เนี่ยล่ำแล้วฟิตแล้วนะครับ มีทรงกะโหลกนะครับที่ยาวป้านมากนะครับ ใหญ่ดีมากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าหัวซาโกะเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขานะครับ ว่ามัน กลมใหญ่มากนะครับ เต็มกระบาลนะครับ คมนะครับคิว่าของ ซาโกะเนี่ยคมดีมากนะครับ ไล่ลำดับมานะครับก็ดูเรื่อง สีดำนะครับ ก็มีทั่วตัวนะครับ แล้วก็เป็นดำที่ เรียกได้ว่ายังไม่จบ 100% นะครับ เป็นดำที่มีฝันนะครับ ดำที่คุณภาพสูงนะครับ ดูได้จากนะครับ ขอบที่ว่าดำนะครับ ก็คมไม่มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นดำที่ลึกนะครับ ชิ้นที่ยังไม่ขึ้นมาเนี่ยมีความลึกนะครับ แล้วก็คุณภาพสูงมากนะครับ มีฝันดีมากๆนะครับตัวนี้ ส่วนที่จบแล้วก็มีคุณภาพที่เงามันดำนะครับ ก็บ่งบอกได้นะว่าคุณภาพสูงแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องของ skin นะครับ ผิวตัวนี้ต้องบอกว่า ระดับ High Class นะครับ บนๆแล้วนะครับ ผิวปลาตัวนี้ มีความนวลแป้งนะครับ ละเอียดนะครับ ไม่กระดำกระด่างนะครับ smooth มากนะครับ สม่ำเสมอและดีมาก ขาวดีมากนะครับ เป็นผิวปลาที่ เรียกได้ว่าสูงกว่ามาตรฐานนะครับ ดังนั้นนะครับ จากที่ผมดูโดยรวมแล้วนะว่า ปลาตัวนี้ก็จะเป็นปลาที่ดีมากนะครับ แล้วก็ สามารถนะครับ ใช้ในงานประกวดได้เลยนะครับ ถ้าจะให้แข็งมากๆนะครับ ก็อาจจะต้องปีหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ดำมัน finish มากกว่านี้นะครับ ดำตรง ช่วงไหล่นะครับ ให้มันขึ้น comes up ขึ้นมานะครับ ตรงคาตะซูมิตรงไหล่นะครับ ให้มันจบกว่านี้นะครับ ช่วงตัวให้มันจบกว่านี้นะครับ ปลาตัวนี้ก็จะแข็งมากๆนะครับ คิดว่าในอนาคตนะครับ ลงบ่อดินซาไกไปสักปีหนึ่งนะครับ ปีหน้าขึ้นมานะครับ ตอนนี้มัน55 เซนนะครับ ก็ขึ้นมาน่าจะ ขอให้ไม่เกิน 65 นะครับ ก็คิดว่าสามารถใช้ในงานยังค่อยโชว์นะครับ ก็แข็งมากนะครับ ก็หลังจากที่ผมประมูลได้มานะครับ เข้ามาในสต็อกนะครับ ทางซาไกนะครับ ก็แจ้งมาว่าตัวนี้นะครับ สามารถ entry งาน ZNA International Koi Show ครั้งที่ 47 ได้นะครับ รู้สึกจะว่าจะช่วง วันที่ 12 เดือน 11 นะครับตามโปสเตอร์นี้ครับ ผมก็ เรียกได้ว่า ตัดสินใจไม่นานนะครับไม่คิดมากนะครับก็ให้ลงเลยนะครับเพราะว่า ทางสกายก็เป็นคนคีปปลานะครับก็จะรู้ว่าตัวไหนพร้อมไม่พร้อมนะครับ ก็เมื่อโอกาสมาถึงนะครับผมก็รีบคว้าไว้นะครับ ก็ลงไปนะครับลง ตันโจ 55 บุนะครับ ในวันที่อัด คลิปนี้นะครับ รู้ผลแล้วนะครับ ว่าได้อะไรนะครับปรากฏนะ ว่าได้ winner มาครับใน รุ่น ตันโจ 55 บุนะครับ ก็ ไม่เกินคาดนะครับต้องบอกงี้ว่าไม่เกินคาดเพราะว่า ถ้าจะหวัง major นะครับผมว่าดำนะครับต้อง finish กว่านี้นะครับต้องพร้อมกว่านี้พอดีตัวนี้ดำมันยังไม่พร้อมมากนะครับตอนนี้ ได้ winner นะครับในงานญี่ปุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็คิดว่า พอใจแล้วนะครับว่าเพราะว่าคู่แข่งเยอะมากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะได้ติดรางวัลนะครับในงานญี่ปุ่นใหญ่ๆนะครับอย่าง ZNA นะครับก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ใหญ่ ก็เดี๋ยวผมจะเอา คลิปนะครับ วันที่ส่งประกวดมาให้ดูนะว่ามันประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับใน วันงานนะครับที่สตาฟซากายถ่ายมาให้ดูนะครับว่าได้ winner นะครับ เนี่ยครับ ผิวดีมากนะครับในงานนะผิวดีมากๆนะครับก็เหมาะสมนะครับกับ winner นะครับ ถ้าดำมันมามากกว่านี้นะครับก็ขึ้นรางวัลใหญ่ไปแล้วนะผมว่า หุ่นได้แล้วนะครับใน55บุหุ่นขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า บึกมากนะครับนี่ครับ condition ดีมากๆนะครับในวันงาน ครับผม ก็จริงๆตัวนี้ผมประมูลเสร็จปุ๊บ ส่งให้ลูกค้าดูนะครับว่า ประกวดได้นะครับที่ ZNA ก็ขายเรียบร้อยนะครับก่อนประกวดก็ส่งเป็นชื่อลูกค้าไปนะครับก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ ที่ได้ winner ไปนะครับแล้วก็คิดว่าปีหน้าก็ใช้งานได้อีกนะครับคิดว่าได้ น่าจะได้ higher price นะครับตัวนี้ high chance นะครับแล้วก็ high price แน่ๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรaccident ผิดพลาดนะครับตามที่ผมคาดไว้นะครับก็เป็นปลามีฝันอีกตัวนะครับที่ อาจจะ ไม่ได้รอยาวฝันขนาดรอฝันยาวขนาดนั้นนะครับรอแค่ปี2ปีมันก็มาแล้วนะครับ เป็นปลาที่สวยในไซส์กลางๆนะครับแล้วก็ คิดว่าจริงๆตัวนี้ก็ใหญ่ได้นะครับสัก80 กว่าๆนะครับอาจจะไม่ถึง90นะเพราะหุ่นมันเรียกว่ามันเริ่มหนาแล้วนะมันสัดส่วนไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ เป็นปลามีฝันอีกตัวนะครับที่ผมชอบมากนะครับตัวนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาเสมอนะครับ ก็หวังว่าผมนะครับ Matrix Koi นะครับ จะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆนะครับมา ให้นักเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคนที่สนใจเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ